ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม ทุกคนที่ติดตาม ในรายการหรือข่าวสาร ในวันนี้อาตมาก็ พระมหาชินพันธ์ จนฺทธมฺโม เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติวิริยาราม บ้านโนนรัง ตำบลสาวถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในวันนี้ก็จะขอแนะนำ หรือ อยากจะให้สาธุชนทั้งหลายที่สนอกสนใจ จะมาปฏิบัติ อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ได้ แล้วก็ตาม ที่ ประวัติโดยคร่าวๆความเป็นมาว่าเป็นมายังไงนั้น คือการสร้าง พระพุทธไสยาสน์ที่อยู่ข้างหลังที่มองเห็นนี้เนี่ย ก็เป็นแนวความคิดของ ปู่ยมทูต ก็คือปู่ขุนหลวงพจน์ถ้าจะอยู่ด้านนี้ก็อยู่ด้านขวามือนี้ ท่านให้แนวความคิดอยากจะสอนผู้คน หรือ ทั้งโดยตรงแล้วก็โดยอ้อม ถ้าโดยตรงก็คือ ให้ผู้คนมาปฏิบัติธรรมที่นี่ เพื่อ จะได้มาปฏิบัติเองแล้วก็จะเกิดความเข้าใจเองอยู่ที่นี่ก็จะมีคณะครูบาอาจารย์ก็มาสอนสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอันนี้ก็คือ สอนโดยตรงแต่ถ้าสอนโดยอ้อมก็จะเอา องค์พระปฏิมาที่เป็นพระพุทธไสยาสน์ ชื่อของ พระพุทธไสยาสน์นี่ก็คือพระพุทธไสยาสน์นิราศทุกข์หรือหลวงพ่อแสนองค์ โดยมีในการสอนก็คือ ปู่ขุนหลวงพจน์เนี่ย ท่านจะสอนคน โดยอ้อมก็คือให้คนที่มาเห็น แล้วคนก็จะสงสัยว่า พระปางนี้เป็นปางนิพพานหรือว่าเป็นปางอะไรถ้านิพพานทำไมไม่หลับตาไม่หลับพระเนตร อันนี้ก็ขอบอกไว้ว่าไม่ใช่ปางนิพพาน แต่เป็นปาง เรียกว่าปางปราบอสุรินทราหูซึ่งอสุรินทราหูเนี่ยเขาเป็นยักษ์ แล้วก็มีความปริวิตกทั้งที่ตัวเองก็มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า ใครอยากจะ มาเข้าเฝ้า มากราบพระพุทธเจ้ามาฟังเทศน์ฟังธรรม แต่วิตกว่าตนเองเนี่ยเป็นยักษ์แล้วก็มีร่างกายที่ใหญ่โต ก็เลยอยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลย รู้จักว่า อสุรินทราหูเนี่ยวิตกในเรื่องอะไร พระองค์จึงได้ จำแรงหรือว่าทำให้ร่างกายพระวรกายของพระองค์นี้ให้ใหญ่กว่า อสุรินทราหู ถ้าคำสอนอันนี้ก็สอนยังไงก็คือสอนว่า คนทั่วไปมักจะคิดว่า ตัวเองมีชีวิตอยู่ ในสังคมเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีอุปสรรค แล้วก็เป็นหญิงก็มีอุปสรรคเป็นชายก็มีอุปสรรค แล้วก็เกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจเกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อน อันนี้พระพุทธไสยญาติตามแนวความคิดของปู่ขุนหลวงพจน์เนี่ย ท่านจะว่าสอนคนว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังมีอุปสรรค แม้แต่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมครูของ เทวดาและสัตว์ทั้งหลายก็ยังมีคนมาท้าแข่งมาแข่งขัน พูดง่ายๆก็คือชีวิตอะไรใครก็ตาม ก็จะมีอุปสรรคอยู่ เมื่อเราเกิดอุปสรรคมีอุปสรรคอะไรเราก็อย่าคิดว่า ตัวเองนั้น เป็นผู้ที่มีความทุกข์แต่เพียงผู้เดียว ให้เรานึกถึง แม้แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ต่างๆท่านก็มีเจ้ากรรมนายเวรหรือมีอุปสรรค โดยนัยยะอย่างนี้ก็เลย ได้สร้างพระพุทธรูป ปางนี้ขึ้นมาไม่ใช่ปางปรินิพพานแต่เป็นปางปราบอสุรินทราหูดังที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้นว่า ให้คนเราเนี่ยอยู่ในสังคมที่สังคมนี้มัน มีวิธีการที่จะทำมาหากินในการดำเนินชีวิต ไม่เหมือนกัน และทุกคนนั้น จะสูงหรือจะต่ำจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ จะมียศหรือไม่มียศก็ต้องมีอุปสรรคก็ต้องมีการแข่งขันกัน เหมือนกับปางอันนี้อันนี้ก็คือคร่าวๆว่า ประวัติของพระพุทธไสยญาตินิราศทุกข์ซึ่งพระพุทธรูปที่มองเห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็ยาว 35 เมตร แล้วก็สูง 11 เมตร โดยที่ใช้ เวลาการก่อสร้าง ปีเศษปีก็ ไม่ถึงปีครึ่ง ก็แล้วเสร็จงบประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพระเจ้าประสงค์องค์สามเณร เป็นแรงงานแล้วก็เป็นฝีมือเป็นช่าง เราก็ทำด้วยกันส่วนงานละเอียดเราก็จ้างช่างมา จึงออกมาในลักษณะอย่างนี้ และเราก็จะได้เห็นว่า ความสามัคคีของผู้ของคนในสังคม จะเป็นสังคมของฆราวาสจะเป็นสังคมของภิกษุสงฆ์องค์สามเณรก็ดี ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันแล้วรู้รักสามัคคีกันแล้วเนี่ยอะไรมันจะยากจะเย็นมันจะใหญ่ขนาดไหน มันจะเป็นอุปสรรคขนาดไหนก็ต้องผ่านไปได้ จึงได้ ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็สร้างพระองค์นี้ขึ้นมา ในมูลค่าก็ไม่เยอะ สร้างเสร็จนี่ก็ประมาณ 1,500,000 กว่าบาท จนถึงทุกวันนี้ และจะมีงานที่จะ ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นว่ามีการ กำลัง ทำ หลายๆอย่างมีการประดับมีการตกแต่งก็เพื่อรอวันที่ พระเดชพระคุณ หลวงปู่ สมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยารามท่านจะเป็น องค์ประธาน มาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่นี่เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั่วไป ที่ใครอยากจะปฏิบัติก็เรียนเชิญเจริญพรมาได้ที่นี่ ที่บ้านโนนรัง ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรืออยากจะมาทำบุญ อยากจะต่อบุญเจาะอะไรก็เรียนเชิญเจริญพรได้ แล้วก็เพื่อนสัทธมิกที่เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ทางวัดก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน หรือจะมาร่วมงานก็ได้ งานที่จะมีขึ้นเกิดขึ้น งานนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2559 ที่จะถึงนี้ หรือเวลาก็ ไม่ถึงเดือนดีเพราะฉะนั้นก็ ขอเรียนเชิญเจริญพรหรือขอเรียนเชิญทุกคนทุกท่าน ที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาอยากจะก่อสร้างบารมีด้วยตัวเองก็ดีหรือจะมาต่อยอดบุญด้วยการมาเป็นเจ้าภาพโรงทานหรือ น้ำเปล่าน้ำปานะอะไรก็เรียนเชิญเจริญพรได้จ้ะ